น่ารักมากนี่ค่ะ ยอมให้ติดกิฟที่หูด้วยที่ผมหน่อยๆด้วยน่าน่ารักอะไรดิโอ้ยอะลูกค่ะมาเอาขนมมาเอาขนมมาแล้วเร็วลูกมาเอาขนมเอารางวัลอยู่ไหนรางวัลอยู่ไหนมาหาแม่ทางนี้เร็ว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  โอ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อน สวยจังเลย ลูกสาวใครเนี่ย ลูกสาวใคร ลูกสาวใครคะ โอ้ยสวยสวยอย่ากันอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าใจยังร่มใจมันร่ม โอ้แม่มีความหวังมากเลยนะพาเพลินอยากให้พาเพลินติดกิฟโบเนี่ย นะนะ นะทำใจหน่อยนะอ่ะอ่ะนิ่งๆนะนะแม่นับนะ เอาขนมนะหนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ โอเค กินขนมได้ หยุดอ่ะให้รางวัลจริงๆนะเราต้องเราต้องให้แม่ติดให้ติดบ่อยๆนะ นะ ให้แม่ติดบ่อยๆนะกิฟมา รู้ไหมพาเพลิน นี่ ให้แม่ติดบ่อยๆนะกิฟติดผมอ่ะ เข้าใจ เก่งมาก โอเค ใครคะ สวยมากเดี๋ยวดูดิ ติดกิฟสวยมาก เห็นไหม โอ้ยเก่งมาก เก่งมากเลย น้องชื่ออะไรคะ น้องชื่ออะไรคะ โอ้ยเห็นไหมน้องเป็นผู้หญิงนะคะทุกคน ถึงจะห้าวๆนิดนึงก็เป็นผู้หญิงนะ โอ้ยเก่งว่ะพะเพลิน เก่ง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 มากเลยไหนแม่ขอดูหน่อยโอ้ยเห็นไหมเนี่ย น่ารัก น่ารัก โอ้ยเก่งว่ะ โอเค โอเค โอเค